สวัสดีครับทุกคนวันนี้ลุงอยู่ที่ Tulalip นะครับผมอยู่ห้อง High Limit นะเครื่องนี้ สามสิบ เหรียญนะครับ เครื่องนี้เป็น Player Edition นะสั่นได้ด้วย ลุงมีเงินอยู่ หนึ่งพัน กับอีก หกสิบสี่ เหรียญนะ เดี๋ยวดูว่าลุงจะได้ตังค์ไหมนะครับผม Don't be shy Dragon don't be shy Come on be nice สามสิบ เหรียญ สามสิบ เหรียญ Shaker อืม สั่นแบบเจ้าเข้าให้หน่อยครับ สั่นให้ลุงหน่อย Come on right here. ว้าว สั่นให้ลุงได้ไหม ล็อกครับแล้ว Oh my god, we need dragon for this. We need dragon for this. Come on. สั่นให้ลุงสักครั้งเป็นบุญตาได้ไหมครับ Come on, shaker. Wow, shaker. One more. Hmm. Come on, just one shaker. Come on, come on.
ว้าว ยั่วตลอดเลยนะครับ เอ่อ มังกรไม่รักลุงแล้วเหรอมังกร ทำไมไม่แจกลุงเลย อืม Why so hard to get the bonus? สองอันโฉบไปโฉบมานะครับผม อืม เดี๋ยว แต่ Ooh, shaker. Finally, we got the shaker. Turn red, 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 red. Turn red. Green. No. Wow. Finally, we got the shaker. แต่มันไม่เปลี่ยนสีนะครับทุกคน มันไม่ยอมเปลี่ยนสีเป็นสีแดงอ่ะ หรือสีเขียว ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็เป็น shaker นะครับผม Wow, we got the shaker. Wow, dragon. Please. โอเคทุกคนเราได้สั่นนะครับมังกรสั่น มัน มันไม่แจกเลยเนาะ พอมันแจกแล้วมันก็ต้องให้แจกเยอะๆหน่อยนะครับ แต่มันไม่เปลี่ยนเป็นสีนั้นน่าจะแจกไม่เยอะ ถ้ามันเปลี่ยนเป็นสีอ่าสีเขียวหรือว่าสีแดงนะครับผม จะแจกเยอะมาก ประมาณอย่างน้อยสักสามพันนะ สามพันได้ไหมครับ At least please one more. เครื่องนี้เป็น Player Edition นะครับผม สั่นให้ลุงนะครับผม Oh my god. Uh, I thought it's gonna turn green or turn green or red, you know. Oh, come on, please. Really? That's it? No dragon? No nothing? Wow. Maybe just many bag. Mm. Okay. No. No dragon. No retrigger. เกือบหลับนะครับทุกคน One more, one more. Oh my god. Okay, not bad. พันเท่าไหร่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า Not bad. Money back. เดี๋ยวเรากดเล่นอีกสักนิดนึง ว้าว Come on. โอ้นึกว่า back two back นะครับ ว้าว ว้าว ทุกคน Come on, check again. Are you going to shake again? Wow, weak. Weak shaker. โอเค เดี๋ยวเราจะหยุดที่ fifteen hundred นะครับผม stop at fifteen hundred. One. Hmm, I asked for one. Why I asked for one?
No way. Okay guys, last three. One, two. Okay. โอเคทุกคนจบข่าวนะครับ เอาคืนไป สี่ร้อยเนาะ วันนี้ลุงจะพักก่อนนะครับผมกำไร ห้าร้อย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลุงนะครับ วันนี้ลุงลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย